ฐานทีมฟ้าตอนบ่ายเศษ
เอาล่ะยาตัวนี้จะทำให้ฉันสวยเช้งเด้งแบบไม่ต้องไปเกาหลีเลยล่ะ
วันนี้อยากกินไอติมยูนิคอร์น เย้ ฮึดวุบ ไงพี่อ้วนไหนบอกจะลดน้ำหนัก ว้าว <laughs> น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ เงอะหวานปากก่อนหลัง <laughs> ให้ตายสินั่นมันของทดลองฉันนะเดโม โอ้ย
เอาล่ะรีบกินดีกว่า
ชวับ ฮึบ อะชึบ เฮ้ย ว้าวเยี่ยมเลย กินแล้วมีแรง พลังยูนิคอร์น เงอะ ว้าว รู้สึกดีชะมัดเลย เอ๊ะอะไรดึง จ้า
โอ้ย นี่มันอะไร อี เมดิกดูฉันเซ นี่มันไม่ตลกเลยนะ อย่า
ว่าไงจ๊ะน้องสาว
พี่สาวคนสวย
พลังยูนิคอร์น
<laughs> พอดีมีธุระขอตัวแหละ โอ้ เฮ้ย
พระ เจ้า
ว้าว
ขอสูดมือหน่อย หอมเชียว ปิง
ทำบ้าอะไรของนาย
<laughs>
อ้าว
เดี๋ยวก่อนจะ เอฟวี่เป็นได้แบบตลก yes yes ยา
ฮะ
ขอชมหน่อยดิ
ไม่
ไม่
มาท่านนกแล้วก็ตามพี่
ว้าว
พี่ขอจูบเดียวแต่ถ้าอยากมากกว่านี้ก็ได้นะ
โอ้โอ้
แล้วก็จุ๊บๆหน่อยนะจ๊ะ จุ๊บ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  อ้า ปากเหม็นไหมจังเลยนะจ๊ะ เย้ยไพรู้
เขินจุงเบยอ่ะมาเป็นแฟนกับเขาดี
มา
เมดิก เมดิกนายอยู่ไหน
จ๋า ว้าฉันนี่ เอ้ย
เมดิกรับผิดชอบเลยนะ
เอ๊ะ Scout เหรอโอ้สนใจจะเป็นลูกสาวแม่ไหมปิ้ง
เมดิก
เดี๋ยวนะ ไม่คิดว่ายามันจะมีผลดีขนาดนี้ ดีนะฉันทำยาแก้ไว้ด้วยนะ
ขอบใจเมดิก
วาเลนไทน์นี้อดเป็นสาวแล้วแต่ก็ช่างมันเถอะดีกว่าน้องกูได้เป็น เป็นไงได้ผลดีไหม เร็วทันตาเห็น
ฮะ เย้ ขอเช็คหน่อยดิ คิดถึงแกจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะหมอ ปิ๊งปิ๊ง
เอ๊ะนึกถึงตอนแกเป็นชะนีแล้วฉันรับไม่ได้อ่ะ
<laughs> จะดีไปไหนอ่ะ
อย่า
ยากาที่มาจุ๊บจุ๊บกันต่อที่มาดิ
ใครก็ได้เอามันออกไปที ให้เสียงภาษาไทยโดยเรดโฟ
อย่าลืมชับเลี้ยวเขาด้วยนะ